เดินทางไกลปีใหม่นี้มีจัมสตาร์ทติดรถกันไว้หรือยังครับ ถ้ายังไม่มีผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นจัมสตาร์ทนะครับที่สามารถช่วยให้เราสตาร์ทรถได้ในยามที่แบตเตอรี่รถยนต์เราหมดนะครับ เราจะได้ไม่เดือดร้อนเพื่อนร่วมทางให้เขามาเข็นกระตุกให้เรานะครับ หรือให้เขาพ่วงแบตให้เราเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหามากนะครับ เรามีจัมสตาร์ทตัวเนี้ยเอาไว้จัมเองได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์หรือรถยนต์ก็สามารถใช้ได้นะครับ เราก็เอาขั้วเนี่ยไปหนีบกับขั้วแบตเตอรี่นะครับ สีแดงก็จะเป็นบวกนะครับ สีดำก็จะเป็นลบตามนี้เลย หลังจากที่หนีบเสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องนะครับ จากนั้นก็ไปสตาร์ทรถยนต์ตามปกตินะครับ หลังจากที่สตาร์ทเสร็จแล้วเราก็ถอดเก็บได้เลย มันใช้งานง่ายนะครับทุกคน มีติดรถไว้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่อุ่นใจมาก มันก็จะเหมาะกับคนที่เดินทางไกลนะครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่รถยนต์หมดบ่อยๆนะครับ ถ้าไม่เจอกับตัวจะไม่รู้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่รถยนต์หมดแล้วสตาร์ทรถไม่ติดมันเป็นยังไงครับผม ผมเคยเจอมาหลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าใครที่เจอปัญหาแบบนี้ก็เอาจัมสตาร์ทตัวนี้ไปติดรถยนต์ได้ ผู้หญิงก็สามารถใช้ได้นะครับทุกคน ของที่เขามีมาให้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะเป็นสายขั้วนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ เราสามารถชาร์จในรถได้นะครับทุกคน แล้วก็จะมีสาย multi มาด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถเอาตัวนี้มาเป็น power bank ได้ด้วยนะครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับใครที่เดินทางไกลหรือแบตเตอรี่รถยนต์หมดบ่อยๆ พิกัดจัมสตาร์ทผมปักไว้ที่ตะกร้าแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อและเลือกเป็นเก็บปลายทางได้เลยนะครับ